ยิดเด้ชาคริส ชาคิดหนึ่งเฮียอะไรวะนะ10 พัน แสน10 ล้านเหรอ ชาคิด10 ล้าน
กูเจอครั้งแรก
จบแล้ว
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ ใครแม่งบักเก็บ โอ้ยเหี้ยดาบ หู
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมด่าเป็นงั้นวะ
ไอ้เหี้ยน่ากลัวจริง เออ โคตรใหญ่เว้ย
อ้าวเล็กแล้วเล็กแล้ว
อ้าว
แค่เปลี่ยนสีก็สามารถวิวัฒนาการได้ไอ้เหี้ย
เนื้อเปลี่ยนไม่งอกเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยมีกระถางไหม
เจอย่าใช้การระเบิดของเจเองนะ
ไม่กูไม่ใช่แล้ว
ลาวิวนี่ด้านเดียวไอ้สัตว์แม่งคนอยู่ตรงนู้น เอ้า
เฮ้ยไรเตอร์ ดูนะเจ็บนะเจ็บนะ
ไอ้เหี้ย สวินหนีเลยอะ
ปั่นไวจัง ไอ้บุราดเด็กเหี้ยได้เยี่ยมบวช ตัดหมา
ว้าวโดนอะไรอะซิล เลือดหายเป็นน้ำไอ้สัส
ไอ้ ตับงงโง่
ตายเลยเฮียข้างบนอุ้ยเฮียเฮียจะเก็บหมดปะนะ เอาแช่แข็งว่ะ เช็ดเอาเฮียเฮียเฮียวิ่งติดไอ้สัตว์
จับมือ
เอาตายเลย
กำลังไปจ้า โอ้โหตีตัวเลยผู้ตายแล้ว
ไปดีไหว
เฮ้ย ใคร โอ้โห ไว้
โอ้ยเฮียนี่ไม่ถึงว่ะ
บ้านกูแตกแล้ว
ไอ้นี่ทวิตเตอร์ถึงนะแต่ไอ้ skill หนึ่งไม่ถึงไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย Eagle Secret
เล่นไม่ดูรุ่นเลยว่า
เอ้ยลาวิวไอ้เหี้ยโลตันจริงปะเนี่ย มึงเอาโล่มาติดเฉยๆปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ที่กูโคตรเท่เลยวะ99999
9,000เลย
999เฮ้ยมาทำอะไรเยอะแยะ
เอาไอ้เหี้ยบินไม่ขึ้นไอ้สัตว์
โคตรโหดเลย เดี๋ยวลิงเตอร์นะมึงนะมึงเข้านะ
นี่อะไรอะ เยอะอะเจเอาโดนนาตี้เหรอ
อะไรมันกู
<laughs>
เฮ้ยอะไรทำอะไรกูแลเลือดเธอไหม
บนแตกอะ
แต่ไปปอม
ไม่แตกว่ะยังมีคลิปเดินเล่นอยู่ แต่กูป้อมกูแตกแล้วไอ้เหี้ย
จะไปบินพับพับเลย
บินไปแล้วไง
ทำตะกินสวยยังไม่ได้หรอก
บินเมื่อกี้ไง ยอนน่าจะกูน่าจะเก็บได้มั้งไอ้เหี้ย อ๋อไอ้เหี้ยลงล่างเลยเวน
กูจะไปล้างลับยอน
เฮ้ย เหี้ยยอนเอาลาวี่กูทำอะไรวะ
เดี๋ยวโดนกูลัก
เฮ้ย
อ่า
โอ้กูตาย ทำอะไร
ยิงมาแฟนยังโหดครับ
สวย อ๋อ <laughs> ดาบน้ำเล่นกันเฉยเลย ไอ้เหี้ยลาวิวเล่นอย่างโง่เลยสัตว์โล่ตันซะเปล่า เป็นผัวอ๋อมาสั่ง กูไม่สั่งก็ได้ไอ้เหี้ย เฮ้ย
ไปเขาเล่นใต้คาแรคเตอร์อันนี้เขาเล่นใต้ ดาเมจ
ความแม่น
เล่นเ
เช ด มึงถอยเลยก็ได้นะงั้นไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยพ่อมึงตายไอ้สัตว์ โอ้
เออ วิ่งเปรี้ยว วิ่งเปรี้ยว
อะไรวะ
นินจานารูโตะ
โอ้แครี่ไม่ไหวเลย จบแล้วจบแล้วเฮียโลตัน
มันแค่เล่นเยอะ
กูโลตันกูไม่เล่นกูยังไม่ได้เล่นกากขนาดนี้เลยนะไอ้เฮีย นี่เล่นโคตรกากเลยสัตว์โคตรของโคตรกากเลยไอ้เฮียในบรรดาโลตันอ่ะ
มันเล่นเยอะ โอ้ยเซฟอย่ามาไอ้เด็กเหี้ย
อ้าวความแม่นเอาความแม่นกูไปแล้วอ่ะ
ใจกูมัน เลย อ้าวถึงแก่กรรม
เฮียไม่รู้จะทำไงวะ
เอ้า
ไม่รู้จะเล่นตัวไหน
ไอ้เหี้ยมันทำกูเพื่ออะไรวะ
เจดดี้ double kill
ไอ้เหี้ยนี่เอาแก้ว
ใครมันสับเฮียอะไรบูบ๊อบบูบ๊อบวะ เมื่อไหร่ลาวิวจะเกิดเนี่ยไอ้สัตว์ว้า มึงออกของเฮียอะไรเนี่ย โหแล้วมันลุมกันตรงนี้5ตัวแล้วมันก็โดนทอร์นาโดซิลปั่นเล่นตาย5หรอก
ไม่โดนรถมาแม่ง
อ๋อเฮียอ๋อแล้วไม่กลับอ่ะเอ้า
โอ้โหผมไม่เชื่อ
อะไรอ่ะไม่กลับอ่ะ
เล่นแรงไหมครับพี่
โอ้โหในพุ่มมาเพียบเลยอ่ะ
สี่ตัว
ทำไมซิลมันเลือดเยอะแปลกๆวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ว้า
คงต้องมีปีกอีกรอบว่ะ ถ้ากูมีปีกกูคงบินไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
Do not hear.
โอ้
Destroyed.
โอ้อาบน้ำนะครับเด้ มาน่ะ
สวย
ว่า
ตายมันเอาตาย
เอ้า โง่ เล่นยังไงให้โง่ ดูริกเตอร์
<laughs> เฮ้ยทำไมซิลมันเลือดเยอะจังวะ อ๋ออีวีซีเคท เข้าไปทำไม อยากรู้อยากเห็นอะไรขนาดนั้น อ้าวไอ้เหี้ยชิบหายกูแล้ว
เอ้าทำไมเลือดไม่เด้งให้กูวะเลือดมึงเยอะให้กู
โอ้ไม่ตายไม่ตายเหี้ยแม่งบินไม่ขึ้นอีกคุยทอก อ๋อใครเข้าไปแก
เฮ้ย
เชด
ตัวให้
แต่ก็ตาย เปี้ยว
กูนึกว่าจะเทศตัวเข้าไม่ได้เลย
อ๋อไม่ตายเหี้ยแม่งซิลนี่ถึกเกินไปอ๋อโดน เฮ้ยเหี้ยพ่องตายสัตว์ตกใจหมดเวน
เออไอ้ที่เช็คไม่เห็นกูปะเนี่ยเฮ้ยไม่เห็นด้วย เฮ้ยพวกอะไรล่ะ
ไม่รู้ว่ากูตายแล้ว
เฮ้ย
โคตรจุกไอสัตว์
เหี้ยละเหี้ยละมาเนี่ย มาเนี่ย
มีคน ยิงฟีเดอร์ซันไหมเนี่ยเอ้ยอย่ามาทางกู
อีสับลุยกันเลย
เอ้ยเคลียร์อ้าวมึงไม่เคลียร์กลางอะนะเอาเราไปสองคนโอ้ฉลาดอีกแล้วไอ้หนุ่มน้อย
โอ๊ะ บอยวิ่ง
เฮียอะไรกันวะ
กันบนเอง บนอยู่นู่นเลยว่า
อยู่ไหนวะ อุ้ยเฮีย โอ้ยเฮียแม่งโดนฟิลเดอร์ซันไอ้สัตว์
An enemy has been defeated.
สวยอ้าวไอ้เฮียลิกเตอร์เข้ามาลัด
ดันบนแพบ
เท่ว่ะลิกเตอร์นายเท่จังวะ อะไรมันยิงเหรอ
อยู่ไงเนี่ยสบายไงกู
เฮ้ยเฮีย กระแต
เอ็นไว้ เหี้ยลิกเตอร์ไว้เห็นมึงแล้วได้เหี้ย เฮ้ยดับเบิลเทอร์โบอ่ะ
เฮ้ยเฮียแม่งชิบหายแล้ว เอาจู่ๆก็บินได้เอาจู่ๆก็บินได้แบบงงๆ อ้าวนี่เฮียอะไรวะเนี่ยเอาไปไหนวะ
ขับไล่ ประตู
เอาไปไหนวะ
เครื่องบินขับไล่
ไอ้เฮียจู่บินตรงนั้นได้เฉยเลย
ไอ้เหี้ยแม่อะไรเนี่ย
บินวงแคบว่ะ
มือลื่นไว้สัตว์ เฮ้ยตุ้มกันมังกร
สวย
มึงบินยัดหน้ามันไม่รู้ความช่วย
อติมันมาแล้ว
เออ คุณเหี้ยอะไรวะอ้าว
ปั่นไงหัวต้นตีน ว่าบินไม่ขึ้น
เอาว่าเป็นไม่เทียนว่ะ เป็นตาที่กูเล่นแล้วดูดีมากที่สุด
กดระเบิดไว้เฮียซีโฟ
เป็นเด็กแว้นไปเดินตลาด ตกหลุมรักสก๊อยขนาด อยากพาเธอขี่ขึ้นฟุตบาท ยกล้อล้มกู้ภัยมาหาไป
ขี่เวป้าไม่ใช่ยามาฮ่าเอ เธอบอกว่าอย่าไปเต้นหน้าฮ้านเอ ปิดถนนรอเธอที่รักเบ